นั่นน่ะ
สบายดีพี่น้อง ยายเงิงมาแต่กันขุดแมงขนูนพี่น้องเอ้ย มาเพราะว่า
สบายดีพี่น้องไปผัด
สงสัย สงสัยผีหลอกเพิ่นพี่น้องเพิ่นว่า <laughs> ไปผู้เดียวก็ถามว่ามาหยัง มาขุดแมงขนูนเพิ่นว่า
ไปแล้วไปท้วงว่า ป๊าโธ่ จะแม่นไผนี่คือว่าเอาเบิดเอาเสียงแท้ว่ะ โอ้ยว่ะ เขาเอาคำว่านี่นี่ว่ะ มาบ่ทันเขาว่ะ มาบ่ทันแล้วแม่ก็ก้มเขี่ยแล้วเฮ็ดกระตุกแล่นไปละละละ <laughs> ก็จะแม่นอันนั้นแล้ว
สงสัยบอกพี่น้อง
เออ บ่สิว่าอันนั้นแล้ว เขาเอาเบิดจังมา
<laughs>
สิว่าหั่นนะ
ติกี้เห็นเลาะอยู่นำแถวนั้นติ
เออ
บ่ยามฟ้ายามฝนเลาะ
เฮ็ดหยังสิแกงบ่
หาสิเบ็ด
จ้ะ
แกงบ่แมงขนูน ป๊าดพี่น้อง
แกง
ยายเงิงหลายแต่
แม่ แกง แกงหยัง แกงแมงขนูนใส่อันหน่อไม้นี่บ่ อยากจะบ่
แกงก็แกงแต่มันก็ได้เนาะ
อุ๊ย บ่แกงดอก เอาละขัวเอานะ
เออ
ก็แต่ข้าวแกงใส่หน่อไม้ หัวมันใส่เห็ดน่ะ
เอาออกปีกมันเอาออกนำบ่
บ่ เสียแต่ตีนออก
คือบ่เอาปีกออกนำน่ะ
มันบ่ทันไข่
ช่างมันอยากเว้าเนาะ
อยู่เนาะ
เวลาหาหากินมันอยากเว้า
คันแม่นว่าแม่ไปเห็น โอ๊ะ แม่ก็สิ คันแม่นคนบ่เอาอะ โอ้ย
ตัวนี้นี่ไข่
แก่ เออ แก่แล้วนะ
ไข่แล้ว
ป๊าด พี่น้องได้เป็นร้อย ร้อยปลายพี่น้องเอ้ย เพิ่นไปขุดผู้เดียวเพิ่น
ไปปัดจักแม่นหยังไปลองกระตุกไปหลอดๆใส่
ซ้ำซื้อมื้อเช้านี่ 50 บ่
โอ้ย บ่กลัว
นี่หลายกว่านี่ซะ
กลัวแหละ
อันนั้น
เช้านี่ซื้อ 50
อยากซอยซื่อๆดอกอันน่ะ
ไผมาขายเช้านี่
ว่าอีก
โอ้
ของอีลุงน้อง
โอ้
อยากซอยซื่อๆดอก สามถุง สามถุง 50 พันค่ะ บาทนี้
ยังบ่อยากรูดซ้ำนะ
เออ คันแม่นบ่รูดก็บ่เอาเช้านี่ ว่าอยากซอยซื่อๆ เฮาเอาเขียดมาก็บ่ได้ซอย เอา
แล้วแมงขนูนมาซะเลยบ่บาด
เออ
โอ้ หน่อไม้เพิ่นก็พอแกงพอเอาะเพิ่นนะพี่น้องเพิ่นน่ะ
เออ
เออ สองกอบ่นี่
เออ อะ สองกอ กอไฟไหม้ในโคกอะ
โอ้ นี่เอาะ หน่อไม้ก็ได้
หน่อไม้หั่นน่ะ บ่แม่เอาอันนี้ ไปแบบอันนั้น
ลาลาเฮ็ดหยังน่ะลูก
ลื่นเขาอยู่ดอกเนาะ คันแม่นเขาบ่เอา โอ้ย คันแม่นคนบ่ขุดน่ะได้อยู่ครึ่งกะตา เขาบ่กลัว
เขาขุดได้สิจะได้ก็ขายเห็นเนาะ
เขาขุด
เขาขายนะ
แม่ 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 แม่
ไปซื้อเอานำเขาหั่นนะ
โอ้ย
เออ อีโพชีนะ โอ้ย เขาขาย
อย่าเฮ็ดได้ลูก อย่าขึ้นไปได้ลูก ตกเด้อ ตก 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 ตก
ตก ตก เลี้ยวนำหาว่าตุกกระตุกตัวใดแอมาลงนั่นนี่
ลายพี่น้อง ก้อยดิบ เขาก้อยเป็นบ่
อันนี้
นี่บ่เคยกิน
โอ้ย
เดิบๆ เถอะ
ใส่อันนั้นได้ปิดปีกเอานี่เขากะอันนั้นได้นี่
ข้าวต้มหมูหวาน
เขากะบีบมะนาวใส่นี่ นี่น่ะ เขาแม่ร่องน่ะ เขากิน บีบมะนาวใส่แล้วแหละนี่ บีบส้มใส่โลดนี่ก็
เขาว่าปล่อยเป็น
โอ้ ก็เป็นหั่นแหละ
เออ
ไอ้
แรงเอาลงมาเอา
เออ มา
นี่เราห้องอีพ่อพอแล้วไปฮะ
แม่ทำอะไรกันยังหนุ่มๆ ทำข้าวอีกที ทำข้าวบักตุ้ย บักอีผกนี่นะ ปลูกชะนีนะนางตีนมันน่ะ ไม่ได้เหยียบได้ นางสิเหยียบ ใส่กระตานี่ ไม่ได้ไปถอดทิ้งเนาะ
แล้วมันก็สิได้ก่อน
ข้างนอกเขาก็กวดเอา ปลูกทุเรียนเรา อยู่หาต้นสูงไปแล้ว กำลังเฮือน
หมอบอกเราไปขอซื้อเรือนกันนางหน่อย อย่างเขาขายก่อน ผู้เราเอาโหลดมาบอกเขาไปซื้อก่อน
บอกมาดิ คือหลายๆ แล้วมาทางใต้
เบ้บ่าวอีบกันยังไงเนาะ น่ะ ขอซื้อสองหลังเขาว่าไปใส่ตัวเรียน
จืดไว
จืดไวไปให้มึงนั่นแหละ
เอาเดียวเนี่ยจืด
นี่หยัง
สี
แว่นี่
สมว่าเป็นก้อนแข็งๆ เนาะ คือมันสินั่น
เอาละ จืด เอาไปใส่มาอันนี้นะ อะโวคาโดงามอยู่ทีแรกนะ
ฮันนี่กูไปใส่อันน่ะจะงามขึ้นยอดขึ้นน่ะ
หัวข้าวน้อยเด้ เขาใส่สองโลคน
มันก็เป็นฝุ่นอยู่ในพื้นนั่นแหละ
ผสมไว้ฮะ
จืด
เฮ้ย บอกว่าจะไข่ก็งาม พี่ยังก็งามฮะ
งามหรืองาม งามไว จืดไว
เจ้าบักกกสีดาออก เจ้าใส่ฝุ่นบ่
ใส่ฝุ่นเนาะ
เจ้าเอาขี้งัวเข้าไปโห้ยบ่
โอ้แล้วเขาโห้ยเขายังตายมาหลายหัวขาดโหด
โอ้ย หดเมียน
ยังน้อย
หดเมียนนั่นแหละ
งามกงม่วงคอยนะ กงม่วงมากก็บ่ได้ ที่หงอยหน้ากงม่วง
แต่ตางให้มันตางหกกกม่วงกกเมี่ยงนำ
โอ้ย หมดกูย่านแล้วกงม่วงจำนั่นแหละ
หัวบ้า มีอีบุ้มหดได้เบิดแรงได้
ว่าแม่นแล้วม่วงตอนหางมันไก่
ข้อยก็ว่า โอ้ คือได้ใจพอทำมอง พอทำมองแล้วนาน
เราสิซื้อบักม่วงมันมาปลูก เอาต้นบักม่วงมันแบบนี้มาปลูก สองต้น
พอทำมองเราเคยเว้า
เมือปลูกที่ไส
หวาน
บ่ใช่
เพราะนั่นแล้วกดมัน
ขางมอง
ข้างนั่นแหละน่ะ ข้างหนองสา ข้างนั้นของนางลามน่ะ เฮ็ดฮั้วไว้
แบกจกไผพัน อีผ้าพันก็ยังแบกจกล็อกอยู่
ต้นหนึ่งแพงนะ ต้นหนึ่งแสน
กับหมาอัน
ฮะ
กะตายนำเพิ่นน่ะเด้ ตกไปนำก้นเพิ่นดีๆ นะ
ร้อยปลายบ่
ตายนำเพิ่นแล้ว
ต้น 100 กูได้
200 กว่าบาทพุ้นแหละ ต้นหนึ่ง 150,000
หมาอีหยังก็ หมาอีหยังก็ตายนำเพิ่นน่ะ ตกไปนำเพิ่นดีๆ นะ
ครับ
พอจะมอง
จะข้างห้องน้ำเลย เฮ็ดฮั้วรอบไว้
สองต้น ซื้อมา
อีหยัง
มัน
มัน 2 ปี 3 ปีก็ได้กิน
ข้าวหมดนั่นได้กิน
หม่องมันก็บ่แล้ว ปลูกคันหนองเพิ่น
สาธุพี่น้องเอ้ย ระวังติดปิด โอ้ ยังบ่ได้เบิดได้ปิดแต่เฮิงแล้วนะ
ยังพี่น้องยังอยู่
มีได้เติบ
นั่งปิดต่อพี่น้องเอ้ย นอนบ่เนาะ นอนบ่ครับ นอนบ่
ครึ้มเนาะมื้อนี้เนาะ พี่น้องยังงัวออกก่อน มันบ่กินหญ้า
เอาออกไปมาเล่นก่อนบ่
มันนอนบ่เนี่ย
คุ้มละโตนี่ดำ บ่ได้หลาย
โอ้ย หาวเลยพูด โอ้ย หาวเลย
มีแต่คุ้มสอง คุ้มสาม
ข้าวบ่กิน
บ่กินบ่ยาก เอากลับบ่โลด
ขุดเบิ่งอยู่ในข่อยละ
แล้วบ่กินฮอดข้าว
พากูไปเบิ่ง
เอาแล้ว แล้วกินนมดู
พากูไป
บ่เนาะ
บ่ได้เขาเคยขุดน่ะ
บ่ได้ขุดจักเทื่อ
ว่าเขาขุดน่ะ
หม่องเขาขุดก็แถวหนองเอี่ยน เขาพางแป้นบ่ได้จักปีนี่ ทางเฮ็ดสวนบ่ได้
อีช่วยว่าว่านั่นใช่จะบ่นมึงพาเบิ่งน่ะ
อันนี้นี่
น่าใช่
พาเบิ่งอีหยัง
แม่กะนูนอีช่วยว่าว่าแม่กะนูนบ้านอีแม่ก็มี
ผลอยู่หัวหน้า
ก็ตัดออกก็บ้านนั่นเขาก็แตกหน่อมันเกลือเบี้ยมันบ่น่ะ
เอานะ
เออ
บ่ใช่ดอกมันแต่ว่าคูโลไผสิจัก
ข้อยเอามาปลูกคืออะไรยากว่ามันดินแข็ง
โอ้ย เจ้าแม่ยังคือเครือมันเทียนนี่นี่น้อยน่ะ
มันนั่นมันอ่อนเขา
โอ้ย หัวโตสิจัง
ว่ามันจะว่าในหัวใหญ่ไงครับ เอาแค่น้ำ
คาเมนดูนั่น
มันขุด มาแต่ไส
ขุดมัน โอ้ย เพิ่นเอาน้ำอีกันบ่มาปลูก จังมัน
เขามาเฮ็ดหวาน เขามาหวานดมดม
โอ้ ขยันมันเลือดมันอันนั้น
มันนะ เขาเอิ้นมันหยัง มันแซงเลยมัน
เออ มันแซง
เออ มันแซง
มันเป็นแซงบ่
คาเมนดูอันขุดมันอีหึบสิมาต้มแซ่บแหละ
มันอี มันหึบนะโอ้ย
เออ
ขุดยากแท้
มันเป็นหวาน
โอ้ย
เลิกแท้เลิกว่า
เขาก็ขุดบ่อนมันดินทรายนะ
ดินทรายไปแห้งเลิกนะ
เออ
บางทีดินดากเนี่ยมาไข่แน่
เขาคักแล้วเวียดช่วงนี้จ้ะ เขาบักหัวล่างเลย มันกบกับบัก เจาะแต่มันพอ
เขาเฮ็ดอยู่ที่แต่นี่ใส่ประตูเลยเด้ เดี๋ยวไปใส่เลย ใส่บ้านน่ะ
เฮ็ดงาม คันไม้บ่แห้งงามก็คือเก่า
เป็นหยังมันก็ยาก
ไม้เขาอบเลยเนี่ย
คันมาแล้วจะได้ไม้แห้งมันก็สิบ่ดี เวลานะมันสิแจบมับอยู่แล้ว มันได้เห็นบ่เวลาของเฮาได้แจบปานใดก็ออกแดดก็ยังแตก อยู่มาหยะคือเก่าบ่มา พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง